ฉ่ำๆเยิ้มๆเลยค่ะ อร่อย เชฟอยากกินมันเผา
Advance ขึ้นทุกวัน มันเผา ได้จัดให้
เขาเรียกมันย่างหรือมันเผา
มันปิ้ง
แต่อยากกินมันปิ้ง
ได้จัดให้
เราจะมาต้มน้ำกะทิกันนะครับ เราก็ตั้งหม้อต้มน้ำกะทิให้เดือด จากนั้นใส่ใบเตยลงไป จากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลาย ใส่น้ำตาลทรายไม่ขัดสีลงไปครับ
อันนี้เป็นเกลือนะครับ
หลังจากที่ต้มจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะครับ ให้ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป
เราจะคีบใบเตยออกก่อนนะครับ
สำหรับน้ำกะทิสูตรนี้ผมต้องการให้น้ำกะทิมีความข้นเล็กน้อย เราจะเทแป้งมันที่ละลายน้ำลงไปนะครับ เพื่อทำให้กะทิของเราข้นมากขึ้น หลังจากที่คนเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะตั้งไฟไว้ประมาณ 3-5 นาที
เสร็จแล้วก็ปิดเตาได้เลยครับ มาแล้ว
โอ้ ว้าวและน้ำกะทิมาเชิมเยิ้มๆเลยอ่ะ เชฟ
อร่อยปะ
อร่อยมากหอม
แข็งไหม
ไม่เลยหอมและน้ำกะทิแบบสุดยอด
น้ำตาลเกือบ2 โล
จะทักทำไมเนี่ยแต่อร่อยขอบคุณนะคะ